ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมซัมมิทฮอนด้ายูสคาสาขาพัฒนาการแผนกรถมือสองค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เอมีรถ Honda CR-V นะคะ รุ่น หนึ่งจุดหก นะคะ ดี ที นะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ หรือว่าเครื่องดีเซลนะคะ ตัวท็อปสุดนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถสวยประวัติดีมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ค่ะ ก็คันนี้นะคะเพิ่งจะรับเข้ามาเลยนะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยรถใหม่ป้ายแดงจะขายอยู่ประมาณล้านเจ็ดเลยนะคะ ล้านเจ็ดล้านแปดเลยนะคะ รุ่นท็อปนะคะ ออปชั่นครบเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เจ็ดที่นั่ง รุ่นนี้ลูกค้าหากันเยอะเลยนะคะ ตัวดีเซลเพราะว่ามันประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ วิ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรเลยนะคะ ถ้าขับทางไกลนะคะ สีขาวนะคะ ถ้าเป็นตัวดีเซลขับสี่ก็มีคันนี้เข้ามาคันเดียวเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะ นี่จะเป็นฝาท้ายนะคะ เปิดแบบไฟฟ้าแล้วนะคะ มันจะมีปุ่มกดตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถใช้เท้าเนี่ยคลิกนะคะ ที่เซ็นเซอร์ด้านหลังแบบนี้นะคะ รถของเขานะคะก็จะ ปิดประตูนะคะ ด้านท้ายให้ออโต้แบบนี้เลยนะคะ ทั้งเปิดทั้งปิดเลยนะคะ ออโต้เลยค่ะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะคะ อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะแถวที่สองนะคะ นั่งสบายกว้างนะคะ อันนี้เบาะแถวที่สามนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ รุ่นท็อปสุดนี้คือออปชั่นมาครบมาเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะเป็นหน้าคอนโซลค่ะ ก็คันนี้นะคะ รุ่นท็อปเนี่ยขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย ประตูด้านข้างแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ เขาจะตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะ ทางโชว์รูมตรวจเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยประวัติตรวจเช็คได้เลยนะคะ เวลาลูกค้าเข้ามาชมรถที่โชว์รูมนะคะ เดี๋ยวเอ๋พาเปิดประวัติให้ดูนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีเลนวัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูออปชั่นกันนะคะสำหรับคันนี้เนี่ย รุ่นท็อปนะคะก็เขาจะเป็นเฉพาะตัวดีเซลนะคะ ที่จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ จะเป็นเกียร์แบบปุ่มกดแบบนี้เลยนะคะ มีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะคะโหมด econ โหมดประหยัดน้ำมันนะคะ ก็เฉพาะ รุ่นท็อปนะคะ เครื่องดีเซลนั่นเองนะคะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมันจะมี Google Map นะคะ หรือว่าระบบนำทางให้นะคะ ตัวนี้เลยระบบนำทางมาจากตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ เลขไมล์คันนี้นะคะ จะวิ่งไปที่ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ทางศูนย์เนี่ยก็คือตรวจเช็คมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติการเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ Honda นะคะ ครบทุกระยะเลยนะคะ รถประวัติดีมากๆเลยนะคะ เช็คระยะล่าสุดไปเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนมีนาปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ประวัติครบเลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ Honda CR-V นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นท็อปสุดนะคะ เจ็ดที่นั่งปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ เอก็แนะนำเลยนะคะ ติดต่อเอได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง หนึ่ง นะคะ ของเอเป็นศูนย์โชว์รูม Honda ค่ะ อยู่สาขาพัฒนาการรถทุกคันนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่ารถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเอขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ